ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จิตตวรรควรรณนา เรื่องที่หก การกั้นจิต พระพุทธภาษิต กุมภูปมังกายมิทังวิทิตวา นะคะรูปมังจิตตมิทังทะเกตวา โยเทถะมารังปุญญาวุเทนะ ชิตันจะรักเขอนิเวสิโนสิยา คำแปล บุคคลพึงรู้ว่ากายนี้เปรียบเหมือนหม้อดิน กั้นจิตไว้เหมือนป้องกันนคร รบมารด้วยอาวุธคือปัญญา เมื่อชนะแล้วก็รักษาความชนะไว้ แต่ไม่ต้องติดอยู่ อธิบายความ กายนี้ท่านเปรียบเหมือนหม้อดิน เพราะมีของโสโครกซึมออกจากร่างกายอยู่เสมอ เช่นเหงื่อซึมออกจากผิวหนัง และของปฏิกูลพึงรังเกียจออกจากทวารทั้งเก้า เช่นขี้ตาออกทางตา ขี้หูออกทางหู อุจจาระออกทางทวารหนัก ปัสสาวะออกทางทวารเบา ต้องคอยเช็ดล้างกันอยู่เสมอ เว้นการเช็ดล้างเพียงวันเดียวก็มีกลิ่นเหม็น เป็นที่รังเกียจแม้แห่งเจ้าของสรีระเอง ไม่ต้องกล่าวถึงผู้อื่น ร่างกายเหมือนถุงหนังที่บรรจุเอาของสกปรกต่างๆไว้ภายใน มองเกลี้ยงเกลาแต่ภายนอก เมื่อเจาะผิวหนังเข้าไปก็มีสภาพเหมือนกันทุกคน บางท่านจึงกล่าวว่า ความงามอยู่ลึกเพียงแค่ผิวหนังเท่านั้น มิหนำซ้ำบางคน ผิวหนังยังสีไม่งาม เพราะโรคผิวหนังมีประการต่างๆเสียอีก อันหนึ่ง กายนี้ท่านเปรียบเหมือนหม้อดิน เพราะแตกง่าย ทำลายง่าย และเปรอะเปื้อนง่าย ภายในร่างกายมีแต่ของปฏิกูล เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ เช่น กระเพาะ ลำไส้ รุงรังไปด้วยอวัยวะน้อยใหญ่ ถ้าเอาภายในร่างกายนี้ออกภายนอกแล้วเดินไป พวกสุนัขและกาคงไล่ตามกันเป็นฝูง เจ้าของกายไม่ต้องทำอะไร เพียงแต่คอยถือไม้ไล่กาและสุนัขเท่านั้น ท่านสอนให้กั้นจิตจากอารมณ์อันชั่วร้าย กั้นจากข้าศึกคือกิเลสให้เหมือนการป้องกันพระนคร โดยการสร้างคูเมืองและกำแพงเมืองไว้โดยรอบ และพึงรบมารอันเป็นข้าศึกด้วยอาวุธคือปัญญา เมื่อรบชนะแล้วก็รักษาความชนะไว้ แต่ไม่พึงติดอยู่ เปรียบเหมือนผู้ศึกษาเล่าเรียน เมื่อเรียนสิ่งใดได้แล้วก็รักษาไว้ แต่ไม่ติดในความรู้นั้น ไม่ทะนงตน ไม่ยกตนข่มผู้อื่น เพราะความรู้นั้น อนึ่ง ว่าถึงการบรรลุธรรม อริยมรรค อริยผลอันใดได้บรรลุแล้วก็รักษาอริยมรรค อริยผลนั้นไว้ แต่ไม่ติดไม่เพลิดเพลิน แม้ในนิพพาน พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนมิให้เพลิดเพลิน เพราะความเพลิดเพลินเป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์ พระศาสดาตรัสพระพุทธพจน์นี้ขณะที่ประทับอยู่ณเมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้เจริญวิปัสสนาพวกหนึ่ง ซึ่งมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ ภิกษุเจริญวิปัสสนา ภิกษุห้าร้อยรูปในกรุงสาวัตถีเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้ว เดินทางไปบำเพ็ญเพียรในป่า พวกเทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ในป่านั้นคิดว่า เมื่อภิกษุอาศัยอยู่โคนต้นไม้ การที่พวกตนจะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เป็นการไม่สมควร จึงพักอาศัยอยู่โคนไม้เหมือนกัน คิดว่าพรุ่งนี้พระทั้งหลายคงจากไป แต่ในวันรุ่งขึ้นพระก็ยังอยู่ จึงคิดว่าพรุ่งนี้พระคงไป หลายวันผ่านไปเทวดาเหล่านั้นขึ้นต้นไม้ไม่ได้ อยู่ด้วยความลำบาก จึงคิดว่า พระคงจะอยู่ประจำตลอดสามเดือน พวกตนก็คงจะต้องลำบากเรื่องที่อยู่ตลอดสามเดือนเหมือนกัน จึงตกลงกันว่าจะแสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ไม่ได้ บางพวกจึงทำเสียงอมนุษย์ให้ปรากฏ บางพวกแสดงตนเป็นผีหัวขาดให้ภิกษุเห็นในที่พักกลางวันบ้าง ที่พักกลางคืนบ้าง โรคหลายอย่างมีโรคไอเป็นต้นเกิดขึ้นแก่ภิกษุทั้งหลาย ด้วยการกลั่นแกล้งของเทวดาเหล่านั้น บางพวกเป็นโรคผอมเหลือง ภิกษุทั้งหลายประจักษ์ดังนั้นอยู่ไม่ได้ จึงพากันกลับมาเฝ้าพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องแล้วทรงประทานอาวุธให้อย่างหนึ่ง คือกรณียเมตตสูตร ให้ภิกษุเหล่านั้นสาธยาย ข้อความในกรณียเมตตสูตรนั้นเกี่ยวกับการแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วหน้า และว่าด้วยคุณธรรมของผู้จะบรรลุบทอันสงบ คือพระนิพพาน แล้วรับสั่งให้ภิกษุเหล่านั้นไปอยู่ที่เดิม ภิกษุสาธยายกรณียเมตตสูตรไปตั้งแต่ออกจากวัดเชตวัน เมื่อถึงป่านั้น เทวดาทั้งหลายได้ยินแล้วเกิดเมตตาจิตต้อนรับภิกษุเหล่านั้นด้วยดี ทำการอารักขาให้อย่างเรียบร้อย ภิกษุเหล่านั้นไม่มีสิ่งรบกวน ตั้งใจปฏิบัติธรรม จิตยังลงสู่สมาธิ พิจารณาอัตภาพว่าเปรียบเสมือนภาชนะดินเพราะไม่มั่นคง พระศาสดาทรงทราบด้วยพระญาณแล้วเปล่งพระรัศมีไป ตรัสพระคาถาว่า กุมภูปมังกายมิทังวิทิตวา เป็นอาทิ มีนัยยะดังอธิบายมาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนาภิกษุทั้งห้าร้อยรูปบรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ